โอ้ยตายแล้วหมู่ 11 เฮา บ่มีผู้ค้ำผู้ชูเลย บุญบั้งไฟอีหยัง เพิ่นบ่ตั้ง อบต. บ่ ผู้ซอยก็บ่มี นายกก็บ่มี ผู้ใหญ่บ้านบ่มี โอ้ย ตายแล้วเนาะ บ่ได้กินบ่ได้อยากเด้อ อยากน้ำหลายเด้อ มีบ่เนาะ ไผครับหมู่ 11 น่ะ ขอบคุณหลายๆ ถามหากับพ่อเนาะ โอ้ย สายนิ่งกาแขนเด้เนาะ คันสายแน่นกาของ พวกเฮาพี่น้องยังจะได้ร่วมกัน พวกเฮายังจะได้ร่วมกันอยู่เด้อ อายุมั่นขวัญยืน ปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันใหม่เด้อ ขอให้มีแต่สุขังพลัง ทุกผู้ทุกคน
มันหากจบกระบวนสมควรแล้ว ศิลาปางหางควงเลิกจากเจ้าทางบ้านบ่อนสีเมือ แจ้งสว่างสีไม้ไม้ โอ้ย ตะวันค่อยถอยลงเป็นบั้นไม้เด้อล่ะ เข้าไทยเฮากะลง เข้าถงเฮากะแห้ง ผู้ยากกะสิเกลี้ยงอ่อยหอย เฮากะโง่ขึ้นโค้งขึ้นเมือเจ้าหาพ่อสิทธิมาโตกากามานี่ จบกระบวนสมควรแล้ว ศิลาปางหางควงเลิกจากเจ้าทางบ้านบ่อนสีเมือ เลิกจากเนื้อให้คิดอ่อนปานเฒ่า เลิกจากเจ้าให้คิดเบาปานลม ให้เจ้าคิดอ่อนลง คือฝ่ายจะมีผงเด้อพระองค์เอ้ย โอ้ย ลาเด้อเจ้าเบิดสุคนน้อยใหญ่ใหญ่น้อย สิลาพ่อเจ้าพร้อมกัน ลาถึงพวงมาลัยห้อยเป็นยอด ลาถึงขันหมากแก้วยามเขี้ยวเจ้าเหนียววอน ซองผู้คำให้อยู่ดีเด้อเจ้า ลาแก้วใส่ห้องห้องบ่เมาเด้อ ลาเด้อเจ้าอาศัยมาพาที่ตัวมามีแก้วผู้เข้าพ่อพระองค์ ลาเด้อเจ้า น้อยใหญ่ใหญ่น้อย ข่อยนี่เด้ พัดพาเล่นเล่น บ่อยากไปสายคอยแม่เล่นพัดมาเล่น อยากเห็นโต แม่เว้นเด มันเป็นโตจังไดนอ มันเป็นโตจังหอยบ่นอ หรือเป็นห้อยจังนา พ่ออยากตายแม่เว้น โอ้ย อารามห่างศิลาจวนละไหลมอม จอมแหห่างศิลาแต่ขับขี่กลัวเด้อพระองค์เอ้ย บักทั่วราชข้างนี้ไปสด โอ้ย หมอผู้หญิงเอ้ย หงคำผายศิลาคล้องเจ้าไว้ดู เสือแขนสู้ศิลาเจ้าผู้แก่นจันทร์ อยู่ทั้งพี่ให้มีแต่กับความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าสิมีเข้ามาใกล้ ความเจ็บไข้จังไรให้ไกลห่าง ให้เจ้าสุขอยู่ล้นเจริญขึ้นอยู่สู่ยาม เงินคำแก้วในถุงบ่ให้ขาด ให้มันไหลหลั่งเข้าโฮมเต้ากูสุวรรณ ศีลกะยะละเด้อแพง วันพระเจ้าอย่าไล่ เจ้าเอาใจใส่ของคำผู้เป็นพ่อ โอ้ย ข้อยสิลาจากเจ้าลาแล้วกูสุคน
โอ้ย วันปีหน้าจังหมายลงหน้าห่วมเด้อสวรรค์เอ้ย ให้จะคิดเอียกเคียนำน้ำเฮียเจ้าพันเดียวนี่เด้อ ต่างคนต่างสิไปนาหากินปลาจะว่างไหมละได้เว้ย ต่างคนสิหาไม้ซ้อน ไผสิได้จะก้อนกันน้องนา โอ้ย แม่คำหลวงหลวงแรงเลยคนงามเอ้ย แม่อยู่หอไกลเอ้ย เท่านี้ได้ชื่นใจดอกเอ้ย ไปเข้าไปก่อนครับ โอ้ย ลาทหารไหนไม่มา บัดนั้นงามสากอนคำเอ้ย มา มามีแก้วคู่เขาอีพ่อ วันนั้นก็ลากเขามา มา
ก็เลยอยากจนมา
อะไรมา คือเสียงศิลาค้อนนุนเนาะ โอ้ย คิดฮอดอีหลี หมาน้อย หมาน้อย หมาใหญ่เพิ่นก็ โอ้ย สุดยอด
หมาน้อยก็เกินแห้งแท้
เปิดแล้วบ่
เออ ขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนเนาะ มาหาครูบาอาจารย์เนาะ สู่ผู้สู่คน ขอบคุณล่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถ้าเปิดมึงเหมือนรุ่นมากก็ถ้าเปิดหนึ่ง
แนวน้ำแบ่มันหากินยามค่ำ มาพ้อพุ่มบักเขือ มาพ้อเครือบักแข้ง แข้งเขาว่าอยากเมือ ไสอีแม่พันธุ์อยู่ไส
อาจารย์หลอดจะไปหยัง
อยู่ไสล่ะ
ไอ้เจ๊หลอดจะไปหยัง
ไปนั่งอยู่ไกลแท้
ไอ้เจ๊หลอดจะไปหยัง
โอ๊ย
ฮัลโหล
มันคำมันจะเมียมันเอาชลา
ทดสอบ
เอาแม่พันมาที่แม่ไปน้องตะล่าเนี่ย แล้วก็ได้อย่างเมื่อ
อันผู้ใดถามหาอบตหมู่11สิได้พ่อละบาดนี้อบตหมู่11เปิดโตงานแถนนี่ล่ะคือ หนูนี่ล่ะค่ะ
ฮะ
ถือกับ หนูถือกับ หนูถือกับ
ก่อนจะมากวดกันเด้อกวดหน้า
เฮ้ย อบตจะกาคนเฒ่าเลย คนเฒ่าอยู่เลย
แต่ปาก
โอ้ยแม่เอ้ยเนี่ยออกมากระตาซีนนี่น้อยน้อยเตี้ยจะเป็นเตี้ย
บ่ บ่สิ
พัดลมหอนพัดลม
พี่อาร์ตสมัยจอย
ไม่เข้า
พี่อาร์ตสมัยจอย
จะได้ก็ได้ตัว ครับ
ใช่ละหมอมา
หมาหน่อยหมาใหญ่หมาอ้วนหมาจอยเขามา หมาอ้วนๆเนี่ยหรือว่าลำไรเนี่ยกูเกี่ยวกันอยากเห็นไปทางไหนก็ไป หัว กูที่น้อยใจแต่ว่าเสามันมาสวยมาสวยกูจะหายเยี่ยนี่บ่เกี่ยว โลกพันผู อยากไปทางไหนก็ไปสิ ไหนล่ะคำ บ้านเราแค่ถามว่าตลอดครับบ้านเราแค่บ้านเพื่อนนี่ล่ะ คำมันเราแค่
ไปหยัง
บ้า
โทรศัพท์คนอยู่เฮือน
สองรอบนี่อีพ่อ
ผู้ใดโทรมา
ฟ้า อีพ่ออีกสองรอบเนี่ยเป็นหยัง
เฮ็ดหยังเนี่ย
อีกสักสองรอบนี่
ก่อนเวลาสิเมื่อเองจะมานั่งแล้ว นี่นะก็สิมาอุ้มผู้แล้ว
มันก็โดนบ่มันเลย ยายพันยายพันเอาในผูกแขน ผูกแขนให้อยู่ดีมีแห้ง อย่าหูหนวกด่ากันดูดู นะ โมแน่โมแน่จับไรโม ยับเข้ามาใกล้ๆเนี่ยที่ล่ะที่ชูคนให้มดทุกคนเข้ามาพวกวัน ข้อ เกียบกูลงมือมันน้องเท่าตัวอยากหัว
นั่นละแม่กู้
บ้านนี้บ้านนี้ บ้านนี้
แม่จืดมาหันตัว
ใครบอกก็
แม่เล็กนั่งอยู่บ่ลูก
ไปนั่งห้องแอร์ค่ะ
ตัวนี้ครับ
ประกาศได้ไหม เรานั่งในรถ
โอ้ย อย่าไปนั่งใกล้หมอมาเด้
จับนี่
มานั่งนี่
อย่าไปนั่งใกล้หมอมาเด้ทั้งนั้นเด้
มาสักปีเป็นหยัง
ก็ไปนั่งใกล้หมอมา
ใกล้หมอมา น้องสลาคือหมอมาวันไหน
ทดสอบ
โอ้ย
บ่ฮู้ว่า
ฮะ
หมอมาตลาด
หมอมาอ้วนบ่
ตลาดมีคนไปจองแล้ว เอาตลาด
บ่ มันบ่ใหญ่เท่าหมอมามันโนนงาม
บ่
ถูกต้อง ถูกต้อง
หมอมามันสีแก้วมันน้อย มันบ่ใหญ่คือหมอมามันโนนงาม
มันงามซ้ำไม้เลย
เอาน้อยๆ นี่แหละ เอาน้อยๆ นี่แหละ
เอาจับพระขวัญ
โอ้ย คุณคือเป็นจังซี่
เอาแล้ว มันค่ำเมือบ้านหนองศาลา ปีหน้าให้เอาเครื่องบินบ้านหนองศาลา อย่าไปบอกกลางค่ำกลางคืน เขาเอาเหล้ามาในวิทย์ไพ่อยู่ใส่นั่น นั่น ตั้งอยู่เหล้าค่ายหรือเหล้าหยังเขาน่ะ โอ้ นี่ นี่ เอาไป อย่าแม่นเหล้าค่ายลูก อย่าเอามา ให้ละแก้วไปใส่ หาใหม่แม่จอม ยาแก้ไอ
ใส่ลงเทื่อนึงนี่มีแฮงยาว
โอ้ย อยากหัวเลยพอเอ้ย เฮ้ย หวานคือกล้วย
80,000 ขาย
มาจังได๋ เจ้ามาจังได๋
เอาจับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอกาเอโกกะซ้าย แล้วจึงบายถุงลายขึ้นหน่อยบ่า แบกเอาไม้สามง่ากับแหล่งปืนไปยืนอยู่ในละแวกป่าแล้ว เหลียวขึ้นเห็นไม้ขามป้อมสามง่ากวนกลาง เลิกกว้างหนาเป็นน้ำสร้างฝีแปง สะเภอกับเขามาในที่ละอยู่ในรถหยังมาพี่ผูกแขนให้ก่อน นายพรานนาราสะเภอ สะเภอนั่นล่ะ นายพ่อร้องเขามาพี่ นายพรานจึงแสวงดูทุกค่ำเช้า เอโกสักกุโน มาทางนี้ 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 โมทางนี้ เขมร
โมเน่ โมเน่
ว่าที่ละโม โม
มาแล้วนะ
บ่ว่าบ่ก่อน
เอา โมเน่
นายพรานจึงแสวงดูทุกค่ำเช้า เอโกสักกุโน ยังมีนกแขกคำเป็นเค้าคาบหัวเข่าบินมา จับสาขายืนอยู่พร้อมทุกหมู่เนืองนั้น บางพองสับตอดกันกวนหยาด บางพองอ้าปากคาบกวนกิน บางพองบินขึ้นเมือเทิงสอดแซว กินอิ่มแล้วพัดกิ่งเกียนตกลง บางพองนอนหลับกลนสีแซวแล้วตื่น ฝนเลยตกห่ำที่ทึดที่ทาด น้ำเลยสาดเข้าเต็มโคน นายพรานบ่ซา วางหน้าไว้ขึ้นไปดูให้แจ้งแจบ เห็นแต่เข่ากับแกบแกมห้ำ อันนี้คันว่าฝนตกห้ำสังมากินหวานแสบซอย กินน้อยหากเมาหลาย เมาบ่ตายหากพอซื่น น้ำอันอื่นควรตายแลนา นายพรานจึงลงมา
แม่กระป๋องเฮาน่ะหมากหั้นนะ
ปิดตองได้แล้ว เฮ็ดกระจอกขึ้นไปตักทอกใส่แหล่งปืน เมื่อถวายผืนบาท
อยู่พุ้น
มหาราชเจ้าจึงปลงพระราชทานด้วยความสนิท ยังมีบัณฑิตผู้ฉลาด มาพิจารณา เพิ่นว่าน้ำสุราเมรัย พี่น้องเฮียนไกล ตักไปใส่แอ่งแล้วผัดแบ่งมาให้ค่อยฟ้าย ทมทมน้ำสีสัว ทั่วเท่าธรณี ถึงมื้อนี้ว่า
เอากระป๋อง
สง่า มื้อนี้ว่าดี สีมื้อนี้ว่าขึ้น ให้เจ้าขึ้นปันดังหินศิลานั่นบ่ฮู้เศร้า ให้เจ้าขึ้นปันดังไม้เท่าดิน ให้เจ้าขึ้นปันดังน้ำไหลรินดอกบอน ให้เจ้าขึ้นปันดังไม้เท่าทอมูลมา ให้เจ้าขึ้นปันดังนางเทพธิดา นั่นบ่ฮู้เศร้า น้ำเหล้าตกสะพาด น้ำเหล้าหยาดสะพง ปันดังแม่น้ำของไหลนองมาบ่ฮู้สุดฮู้ขาด ตำตักเหล้าไหใหญ่มาม่วน ควรให้ท่านทั้งหลายนี่พาย เพิ่นก็ว่าบ่พาย ว่ามีใจอันบ่สนิท เพิ่นจึงไปเอาบัณฑิตมาให้เพิ่นพาย เพิ่นทั้งหลายก็ว่าบ่พาย ว่ามีใจอันบ่ซื่นซอย จึงได้ค่อยมาวิด วิดเมือใต้ให้หมู่ผีพาย วิดเมือเหนือให้หมู่ผีภาค วิดเมือใต้ ผีใหญ่โตทอลำเฮือ ให้สูไปกินเด้อ วิดเมือเหนือ ผีเสือโตทอมา ให้สูไปกินเด้อ พายเมือบนทวนที พ่อเรียน จงไปเรียนเพิ่นเพียกเอาตัวคันมาว่าแน่นอน นาคอาฮักเจ้าที่ลงมาถาดากิน นาคได้กิน นาคก็เก่งขาม ยงสวงได้กิน ยงสวงก็กุม ให้เจ้ากุมทั้งทาสีทาสามาหนังล้อม ให้หายเคราะห์ ให้หายโศก หักยังไงมา หักมาอีกนี่ นั่น หักมา ให้หายโรคโรคา ให้หายพยาธิโพยภัย สีสวัสดียาวยอด เคราะห์หายโหดให้มึงหนี อันตรายขี้ให้หายสวง เคราะห์เข็ญข่วงให้สูหนี อันตรายผีวินาศปีศาจให้หนีไกล พุทธาไปข่มแพ้ เตสะฝูงมาร ทำบันดาลให้มาเตะถีบ เคราะห์หายหีบเสหนี สังฆาให้มาตีฝูงฮ้าย พุทธาให้มาย้ายฝูงเข็ญ อย่าได้เป็นอันตรายสังสักสิ่ง ขอให้ยิ่งเทียมตนแก่เจ้าเสียเจ้าฟ้าเจ้าชะตาทั้งหลายนี้ ก็ให้หายเสียในมื้อนี้วันนี้ยามนี้เท่าวันเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิ สิทธิไชยมังคลาเลิศล้ำ สิทธิเดชลือยศ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ผู้ตนตามไต้ ไตรละรัตนแก้ว สัพประการผู้ข้าก้มขาบ เอิ้นเอาตี้ขวัญไผอยู่โรงพยาบาล เชิญซอยขาข้าวแขนเหียกขวัญแน่ถอน บัดนี้ข้าจะเชิญขวงท้าวเทพาพรหมโลก กับทั้งแม่เจ้าธรณีผู้รักษาอยู่ในแผ่นหล้าให้มาค้ำซอยสู้ คุดนางนำในกิ่งกงสมุทรจัตุโลราชา คู่ตนตามไต้ ขวัญหักไปคืนข้าง ไฟขวงงามลาด เชิญไต่เต้าขวัญเข้าขอบคิง แลถอนบัดนี้ก็จักเชิญขวัญเจ้า นงเย้าเฮียนยาง อย่าได้ซา ฮีหอนฮีมา ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอ้ย โตเด้อโมเด้อนะเว้า เชิญเอาขวัญหัวพร้อม เกศาผมเสด็จด่วนมาฮ่วมห้องเฮียนยาวอยู่เย็น มีตั้งเตียงสูงซ้อน สนาทองทงอาจ สาดเสียซ้อน ส้มกัวกินเสน สนุกหญิงแมง มุ่งมานเมืองบน หมอนหัวสนแซวคำไหลเกี่ยว มาละล้อมเป็นแถวทันที
ของไผ
หอมหัวเงาส้มกัวเจ้ากินจันทร์ มาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
เอ้ย ขวัญโลมาแม่มาโนกองคิ้วกองกองมาลูบไล้ ทาแป้งขนหอมขนกาเล็บเบียง ตีนมือพร้อมพำมาอยู่ซ้อน ปลายนิ้วปงหา ท่านตาแขวเป็นแถวทันที ยามเจ้าใส่สีแล้วดำปีหูงาม มาเสวยข้าวฟ้าง่ายบ่ตกแต่ง มีทั้งปูปลาปิ้งปลาสงจำแจ่วบอง หลายฟังเสื้อปีกกีจันเจีย อยู่ทั้งทรงความสุข อยู่สบายหายฮ้อน ขวัญตะโจหนังไห้มาถ้วยทงผ้าผืนงามๆ เนื้ออ่อนๆ มาอยู่ซ้อน ในสิ้นผู้อินอย่าได้เป็นโพยตองโลค่าบังเบียด อย่าได้เจ็บป่วยไข้ในเนื้อหน่วงหนาว ขวัญจะมาฮอดแล้ว ฝูงเฒ่าแก่พ่อแม่ เพิ่นก็ไหว้เอาผายในผ้าขวัญมาย้ายผูก ผูกที่เอิ้นขวัญเจ้าให้ต้าวมา ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเยอะ ขวัญเอ้ย
บัดนี้ข้อยจักเชิญขวัญเจ้า มาผ้า ผักชมพู่ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ถ้ำน้ำงู ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่ฮูน้ำเงือก ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเกิดกำ ทัดห้องเมืองไกล อย่าไปอยู่พงไพร ต่างประเทศ ขวัญเจ้าอย่าได้ไปสู่เขตห้องหิมพานต์ ประการหนึ่งมีคำกังวลและเดือดร้อน คำทุกข์ร้อนในสันดาน อย่าได้มีแก่พระผู้บานเจ้าฟ้า บัดนี้ข้อยจักเชิญขวัญเจ้าไว้ว่าความอีกด่วน โมโมโม นี่ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย อยู่เฮียนพื้นแป้น หญ้าแฝกมุงหนา มาอยู่เฮียนพื้นแป้น หญ้าคามุงถี่ เสาเฮียนเจ้าพ่อสากลาก สากเฮียนพ่อสร้างแก่ หลังใหญ่แท้อยู่สำบาย มีทั้งผาลายเอมแหล่ ปักผินแป้บ่ขังแขน จักสิ่งอันใดเจ้าอย่าไปส้มสอน สานี้หาบ่อยอิงคนเด้อ อย่าสิไปอยู่ซ่อน แนวเสียหน้าค่ำ อย่าได้ไปปนเปแนวผีปีศาจ อย่าได้ไปอยู่ซ่อนแนวฟ้าสัวสูง อย่าไปส้มลิงคางเฒ่า อย่าได้ไปหนังเว้าดอมผงโง่ลิงกัง ให้เจ้ามาอยู่สร้างเมืองคนประเทศลุ่ม บุญหักสร้างศีลจาง เอาไปย้ายทางนั้นให้ลูกหลานรับแก้วเนี่ย หากมีบุญเฮาสร้างสมภารคู่ทุกเมื่อกองส้มซื่นสร้างศีลสอยสำราญ ก็ข้าเถินคัดสันตูคุณสันตูกิงสรณังอหังปิตัง สานามิสาธุ แล้วเลย มาแม่ยายพันธุ์มานี่สิผูกแขนให้